ดูก็รู้ว่าการแสดง ดูไม่ออกกันเลยเหรอเนี่ย
คนดูไม่ออกเยอะค่ะแต่ก็มีคนดูออกแค่อยากผสมลงดราม่าไปด้วย อ่ะเห็นมีแจกวาร์ปคุณนารีด้วยทัวร์ไม่ไปลงคุณนารีเหรอคะ
ฉันยังไม่ได้เช็คข่าวอะไรทั้งนั้นแหละ
งั้นก็อย่าเช็คเลยค่ะจิตตกแน่ ปิดเป็น private ก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าฉันไม่เข้าไปตอบโต้ เรื่องมันก็คงเงียบไปเองแหละมั้ง
เกิดเรื่องแล้วค่ะพี่นารี ลูกค้าโทรมา cancel งานที่ดีลกับทางเราเพราะว่าเรื่องคลิปค่ะ
ฮะ
คุณนารีคะ แอมขอโทษนะคะ แอมไม่น่าเอาเฟซไอ้หมอนั่นให้คุณดูเลยอะ
อ๋อ ไปออกไปกันก่อนได้ไหมไปละ นี่เรื่องมันไปไกลขนาดนี้แล้วเนี่ย
ลุงมีเรื่องต้องคุยด้วย อยู่ไหน กลับมาที่บ้านเดี๋ยวนี้
ว่าไงยุ
เป็นไงบ้างอะ ฉันเห็นแกโดนทัวร์ลงอยู่ เป็นห่วงนะเว้ย
ขอบใจมากนะแก ฉันก็ พยายามไม่อ่านไม่เข้าไปตอบโต้อะไรอะ สองสามวันเรื่องมันคงเงียบไปเองมั้งแก
ถ้าแกอยากหาที่หลบเงียบๆมาหาฉันที่บ้านหนองคูนได้นะ
อืม ไว้ฉันให้คำตอบแกแล้วกันนะ
โอเค
นาลี นักข่าวโทรมาถามลุงเรื่องนาลีไม่หยุดเลยรู้ไหม เขาสืบจนรู้หมดแหละว่านาลีเป็นลูกหลานของใคร แล้วนี่มันเสียชื่อมาถึงบริษัท แล้วก็งานของนาลีเองอีก เห็นไหมว่าความใจร้อนของนาลีเนี่ยมันสร้างเรื่องขึ้นจนได้
นี่นารีผิดคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
จะผิดสามสี่ห้าคนไงลุงไม่รู้หรอกนะ แต่นาลีเนี่ยมีส่วนผิดด้วยแน่ๆทำผิดก็ต้องยอมรับแล้วรู้จักสำนึกบ้าง ไม่ใช่ทำตัวไม่สนใจใครแบบนี้ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวนาลีนะอย่าลืม เลิกสร้างปัญหาจะดีได้ไหม
โอเคค่ะ ทั้งหมดเนี่ย นารีเป็นคนสร้างปัญหาเองอะ ก่อเรื่องให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อนไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้ นารีไปเองก็ได้ค่ะ
อย่าพูดประชดลุงนะ
นารีไม่ได้ประชด นารีพูดจริง
นาลี เด็กจองหอง